สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อีกแล้วเหรอ นี่คือคลิปที่สามของวันนี้แล้ว มึงจะเยอะอะไรเยอะแยะ ครับผมก็มีคนเคย request มานะครับ ว่าให้ผมลง arena แต่โคตรอายเลยครับ จะโชว์ไปทำไม ตีกิวเล่นละกัน เออ ลง arena ไปผมก็แพ้นะ แล้วไปตี guild war ดีกว่านะครับ ซึ่ง อ่า โอ้เขาตีสองคนแล้วได้หกเหรียญเลย ดูแป๊บ อืม อ่าโอเค ซึ่งตีคนที่ผมจะตีก็จะเป็นคน เดี๋ยวนี่กิวคนไทยป่ะ คนไทยเหมือนกันอีก อ่า ช่วงนี้เจอกิวคนไทยบ่อยมากเลยครับ แล้วกิวคนไทยนี่โหด โหดมาก เห็นแล้วแบบโอ้ ทีมที่ผมจะตี ทีมแรกก็จะเป็น คือผมพยายามจะเล็งทีมที่เขามีคิดไว้ก่อนนะ พวกทีมสายเดทอะ เพราะผมจะไม่ตายเพราะเดท อืม โอกาสที่ผมชนะมันจะมีสูงกว่าที่จะให้คนอื่นมาตีแล้วแบบ ติดเดทแล้วพลาดอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่ work ใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยยอมรับ เขาเรียกยอมรับอะไรอะ <laughs> แย่ง แย่ง แย่งตีก่อนนะ อืม อ๋อ ทีมนี้มีตัวนี้เอสปาด้าป่ะ อ่า อือฮึ แต่มีหมิงหมิง โอเค ผมตีทีมนี้ก่อน มีกวนอูด้วย ไป ลุย ที่ผมเลือกตีทีมเดทเพราะว่าผมมีคาริน เออ พูดไปอย่างวะ คือตอนนี้มึนมากเลย เจอไปสองคลิป สามคลิป นี่คลิปที่สาม แต่ว่า จะเซ็งที่สุดก็คือคลิปแรกนี่แหละ <laughs> โอ้ย นี่เอส ผมตีแล้วเหรอ รู้สึกแบบ ไม่ work เท่าไหร่แล้วมั้งเนี่ย อืม ดีมาก เพราะว่า <laughs> ลูซี่มันจะได้ใช้ท่าหลบ buff เสียไป turn หนึ่ง โอ้โห เอสใช้ skill นี้ หลังจากนั้นเดซี่ผมต้องใช้แล้วมั้ง ท่าพัด ให้ตายไปเลยนะ อ้าว ดันไม่ใช่ หิวดิครับ อือหือ จะไปตีทำไมลูซี่เนี่ยฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่ค่อยน่ากลัว โอ้ย มันแรงเหมือนกันนะ แต่คือผมไม่ติดเดทไง
Rest in peace.
อืมเอสปาดายิงแรงใช้ได้เลย ผมรอเดซี่ออก skill อย่างเดียวเลยเนี่ยไม่ออก อืม อืม มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญ เดซี่ผมได้ออกลง เรียบร้อย อืม เมยิงกระจายครับ แล้วก็เอสใช้ท่าฟัน อ้อ คาริ คารินฮิวเอสก่อนนะ อืม และเอสก็ใช้ท่าฟันครับ โอเค เดซี่ เอ๊ะ น่าจะเดซี่นะทำลายนี้ เปี้ยงเอาให้ เรียบร้อยครับ ต่อไปเมย์ยิงเลเซอร์ครับ แปว <laughs> ทำไมเมย์มันไม่ยิงอ่ะ มันจะมาลบ buff อะไรวะ ผิดไทม์ไลน์ไปหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเคครับชนะได้ลองเหรียญ แม้ว่าไม่มีใครตายแต่ว่าฆ่านานนะ เพราะว่า มันดันคีไม่ตายตอนลูซี่ฮิว เสียใจนิดนึง แต่ก็โอเค อืม ตัวต่อไป คือจริงๆผมมาแอบดูรอบหนึ่งแล้วอะก่อนก่อนเริ่มวอล ผมเห็นเหมือนจะมีทีมเดทอีกทีมหนึ่งอะ ที่ไม่ใช่ทีม <laughs> นี่ตัวอะไร เอ๊ะ นี่ตัวอะไร อ๋อ มันคือ ลูดี้จีนแดงเนาะ อืม เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นทีมนี้ โอ้แต่แบบไม่ใช่ แต่แบบไม่กล้าสู้ คือผมเกลียดใบ <laughs> ผมเกลียดใบมาก เดี๋ยวขอเช็คด้วยนะครับ คือผมไม่ได้เลือกตีแต่ตัวบนนะ อืม ผมจะพยายามเลือกทีมที่แบบว่า ไม่อยากให้คนอื่นพลาดไปตีอะไรอย่างนั้นน่ะ แบบผมได้เปรียบทีมที่มัน อ่า ทีมที่เล่นสายเดทใช่ไหม ผมก็จะเลือก ทีมที่เล่นสายเดทก่อน เพราะว่าเดี๋ยวลูกกิวผมพลาดไปตี อ๋อ นี่ไง ลูกกิวผมพลาดไปตีแล้วติดเดทตายอะไรเงี้ย มันจะ เดี๋ยวแบบเขาได้สองเหรียญก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าได้หนึ่งเหรียญนี่ก็รู้สึกเริ่มเฟลเฟลนะ อืมก็จะมีคิดตัวนั้นใช่ไหม ซึ่งมันจะดู ง่ายไปหรือเปล่า เขาจะหาว่าเราตีตัวเด็กมา อืม ปึ๊บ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  ไม่เป็นไรหรอก เขามีคิด <laughs> ไป แต่แบบว่าถ้ามาตีอย่างนี้ควรจะคว้าสามเหรียญให้ได้นะ แบบมาถึงปุ๊บเดซี่ออก skill สี่เป้าอะไรเงี้ย โอ้จะเป็นอะไรที่หรูมาก เอออ๋อเร่ง turn ก็ยังดี ดูดีกลางโล เอสลบ buff ไหม ไม่ลบอีก อืม อ๋อ เอสลบ buff ไปก็ไม่ work นะ เพราะมันไม่มีนี่ เอ้า มันไม่มี damage นะ ตายสิ โอ้โห ถึก ถึกมาก อ๋อ มีเบลยืนหลังด้วยนะ เลยโดนเวทเบา อืม โอ้ย skill ไวๆหน่อยสิเบล นี่นะเคาน์เตอร์ เอส ยิงตาย ตัวนี้ลูดี้ต้องลบ buff ก่อนนะ โอเค ได้แล้วครับ ลบ buff มันละ เอ้า จะมาแข่งกันกลางโล่ทำไมเนี่ย โอ้ ตีอีกทีดิ อืม เพิ่งจะมาลบ ตีมัน เราตีมัน ตีเรียบร้อย โอเคครับ สามเหรียญตามเป้านะ เกือบไม่ทัน <laughs> เกือบ เกือบ อะไรอะ เกือบเกินสามนาทีป่ะ อืม โอเค ก็ถือว่าผ่านแบบเฉียดฉิว นะครับ ก็จบไปสำหรับคลิปนี้ ผมคงไม่ได้ลง arena ให้ดู เนื่องจากว่าช่วงนี้ผมก็ โอ้แพ้เรื่อยๆนะ ให้ดูแว็บหนึ่งว่า ลงกี่รอบแพ้กี่รอบนะ เนี่ย โอ้โห เกือบแพ้เกือบเท่าชนะเลย แต้มได้เท่านี้เองนะครับ คือ ผม ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ <laughs> มั่วเล่นแบบมั่วๆไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม ไว้ arena เก่งๆ ก็จะ มาถ่ายให้คนที่ขอดูแล้วกันนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย